สวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับแว่นวางบอลนะครับมาวันอังคารนะครับคิวของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับวันนี้นะก็มาวิเคราะห์ให้สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็เป็นทางด้านของ Sporting Lisbon พบกับ Man City นะหนึ่งตัวเน้นวันนี้นะครับก็ประจำวันอังคารเลยนะครับวันที่5นะก็เป็นคิวของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะสถิตินะค่อนข้างจะ ดีทีเดียวเลย Sporting Lisbon ก็เป็นโค้ชของโมริมก่อนที่จะย้ายมาคุมแมนยูนะเขาก็ จะคุมนัดนี้ก่อนนะ Sporting Lisbon เล่น5นัดหลังสุดนะครับก็แทบจะไม่แพ้เลยทีเดียวแต่แมนซิตี้นะโอ้แพ้ถึง3เลยนะครับชนะแค่2นะครับก็ดูแล้วแมนซิตี้ช่วงนี้นักเตะเจ็บเยอะนะมีปัญหามากทีเดียวนะผมดูแล้วยังไงวันนี้นะ ค่อนข้างเป๊ปกวาร์ดิโอล่าน่ะมาเยือนค่อนข้างหนักใจ ตัวผู้เล่นก็เจ็บ ฮาแลนด์ก็อาจจะช่วยทีมมากไม่ได้นะก็เดอะบอยก็อาจจะเรียกความฟิตจะกลับมาได้หรือไม่ได้ก็ต้องดูกันนะครับวันนี้นะก็เดี๋ยวดูกัน ผมว่ายังไงก็ Sporting Lisbon ปลอดภัยผมว่าไม่แพ้แน่นอนนะก็ยังไง1ตัวเน้นไปก่อนนะวันนี้ Sporting Lisbon ยังไงก็ผมว่าการันตีไม่แพ้แน่นอนนะแล้วก็ฝากช่องทางดีๆนะหน้าโปรไฟล์เลยนะครับแล้วก็ใต้คอมเมนต์นะมาเป็นครอบครัวเดียวกันเยอะๆนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยแว่นวางบอลทุกช่องทางฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วก็ไลฟ์ช่วงเย็นนะครับ6โมงถึงทุ่มนึงแล้วก็2ทุ่มถึง3ทุ่มนะครับยังไงก็กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดทุกการไลฟ์ของผมแล้วกันนะครับแว่นวางบอลฝากไว้ด้วยนะครับ1ตัวเน้นวันนี้ เป็นทางด้านของ Sporting Lisbon เน้นๆเลยครับก็เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สวัสดีครับ